สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังเดือนสิงหาคม 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎค่ะ ครึ่งเดือนหลังนี้ก็มีดาวย้ายคือมีดาวอาทิตย์มีดาว อังคารและก็ดาวศุกร์นะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าดาวศุกร์เขาย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่2สิงหาเนี่ยนะคะแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์อยู่มีความเครียดมีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะและสัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพร่างกายอาจจะเป็น สุขภาพร่างกายของคู่ครองคนรักได้ด้วยนะคะ หรือ ไม่ก็ตัวเราด้วยเช่นกันก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายนะคะหรือสุขภาพร่างกายของหุ้นส่วนนะคะของเราได้ด้วยเป็นช่วงจังหวะที่ว่าถ้าคุณทำธุรกิจค้าขาย สัมพันธ์กับต่างถิ่นต่างแดนคนต่างชาติคนเขาเรียกว่าคนต่างถิ่นนะคะก็ยังถือว่าดีอยู่หรือออนไลน์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะก็จะ มีความติดขัดบ้างแต่ว่าก็ยังไปได้สวยอยู่นะคะเพราะว่าอยู่ในเรือนมรณะนั่นเองนะคะแล้วก็กระทบ ในเรือนการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะคะในช่องทางการหาเงินของเราเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์ก็หล่นทับตัวอยู่เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ย มีเงินมีทองนะคะช่วงจังหวะนี้ยังได้เงินได้ทองอาทิตย์ได้ตำแหน่งดีมหาจักรด้วยนะคะ แล้วก็อาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพุธ นะเป็นดาวคู่ปัญญาแต่เนื่องด้วยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะคุณก็จะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาของคุณด้วยนะคะ คำพูดของเรา บางทีก็ ถ้าเราไม่รอบคอบก็อาจจะเกิดผลเสียหายได้เช่นกันนะคะทีนี้พอหลังวันที่17สิงหาคมไป เวลา 9:11 น.ดาวอาทิตย์ย้ายค่ะดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาร่วมกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพล เล็งดาวเสาร์นะ อาทิตย์กับเสาร์เขาก็เป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร เมื่อเล็งกันอย่างเงี้ยนะคะความตึงเครียด ความกดดันความอึดอัดใจที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง เรื่อง สุขภาพร่างกายนะคะ ก็จะเริ่มผ่อนคลายในระดับหนึ่งนะคะพอหลังวันที่17ไปนะคะก็จะเริ่มดีขึ้นนะไม่มีความเครียดความกดดันตรงนี้แล้ว พอหลังจากตรงนั้นไปเนี่ยนะคะ ดาวอังคารย้ายค่ะ ดาวอังคารย้าย อังคารอยู่ในราศีพฤษเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปราบเป็นราชาโชค มีลาภผลก็จริงเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะ ก็มีการย้ายวันที่ 26 วันที่ 26 เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนวินาศในช่วงนี้นะคะ การงานอาจจะ drop ลงไปนะคะ ไม่ได้เด่นเท่าไหร่ แล้วก็ต้องระวังความเสียหาย ช่วงนี้การงานอาจจะทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำงานเงียบๆ ทำงานแบบ เหมือนทำงานออนไลน์ก็ดีเนี่ยนะคะ หรือเราก็งานของเราก็ อาจจะเฉยๆไปก็อาจจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะคะ เพราะอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะ แต่ว่าก็จะมีดาวเกตเนี่ยนะคะ เขาย้าย ตั้งแต่วันที่ 13 ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนู ก็จะเล็งด้วยนะคะ ก็จะอาจจะมีการกระตุ้นเรื่องการงานที่งานสัมพันธ์กับทางไกล หรืองานออนไลน์ หรือว่างานเบื้องหลังเราตรงเนี้ย มากหน่อย แต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานในลักษณะนี้อาจจะต้องดูแล งานของเราให้มากหน่อย ไม่ให้เกิดผลเสียหายขึ้นในวงงานนะคะ ทีนี้ เมื่ออังคารย้ายแล้วเป็นดาวศุกร์ต่อนะคะ ดาวศุกร์มีการย้ายวันที่ 27 สิงหาคม เวลา 16:16 น.ย้ายเข้าสู่ราศีกันค่ะ ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีกันช่วงนี้ความเครียดความอึดอัดใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองจะเริ่มลดลง มากหน่อยละนะคะ เพราะจะเหลือแค่ดาวอาทิตย์เล็งดาวเสาร์อย่างเดียว ดาวศุกร์เข้าสู่ เรือน สหัชชะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ แต่ว่าดาวศุกร์เป็นนิจนะคะ ดาวศุกร์เป็นนิจแล้วก็เล็งดาวราหูช่วงนี้เนี่ยนะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับมีมิตรใหม่นะคะ มีมิตรใหม่เข้ามาหรือว่ามีมิตรที่ดี มีมิตรที่เอื้อผลประโยชน์ให้คุณอย่างดี แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องดูดีๆ เพราะว่าอาจจะเข้ามาหลายแบบ เพราะมีดาวราหูเล็งด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ว่า ดีทุกคนที่เข้ามานะคะ คนที่เข้ามาก็จะมี ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ หรือถ้าช่วงนี้เนี่ยนะคะ เหมือนกับว่า เรา ได้ติดต่อสัมพันธ์กับใครเนี่ยนะคะ ก็ต้องดูแลดู พิจารณาให้ละเอียดให้รอบคอบหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะ ลุ่มหลงหรือตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับการ สัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยต้องพิจารณาดีๆ แล้วเกิดจะต้องทำอะไรร่วมกับ คนในสังคมในวงสังคมในเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้อง ดูดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าผลเสียหายมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะเนื่องด้วยดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้สหัชชะและสหัชชะมากุมลักษณ์เนี่ยนะคะ และสหัชชะดวงนี้ก็ คือดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะมันจะสัมพันธ์ถึงตัวเราโดยตรง เราก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการคบเพื่อนระมัดระวังเรื่องการติดต่อการสื่อสารให้มากหน่อยนะคะ ดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรจริงหรือเท็จอย่างไร คนที่เข้ามาเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะต้อง ใช้ ความคิดความพิจารณาให้รอบคอบมากหน่อย ตรงจุดนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะแต่ถ้าถามว่าการเงินการทองดีไหมคนลัคนาราศีกรกฎการเงินดีค่ะถึงแม้ว่าจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะก็ตามแต่ว่าการเงินโดยรวมแล้วดี ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรนะคะครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ เด่นมากเลยนะคะแล้วก็มีดาวเสาร์เล็งอาจจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะหน่อยแต่ว่ารายได้ดีนะคะอันนี้เป็นจุดที่ดีส่วนการงานเนี่ยก็คือ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ต้อง ระวังเรื่องการงานให้มากหน่อยนะคะให้รอบคอบหน่อยจะได้ไม่เกิดผลเสียหายแค่นั้นนะคะนอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางของคนลัคนาราศีกรกฎก็ทำบุญเสริมดวงปล่อยชีวิตสัตว์เนี่ยนะคะ ถวายสังฆทานทำบุญทำทานบ่อยๆแล้วชีวิตเราก็จะราบรื่นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ